เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมและพี่สุนะคะ ไปดูกิจกรรมกันที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จับมือภาคท้องถิ่นและชุมชนร่วมใจกัน ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว ดูดซับก๊าซเรือนกระจกลดภาวะโลกร้อน เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติค่ะ ที่ป่าชุมชนบ้านดอนชาติหมู่ที่ 3 ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนุ่งหวาย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และภาคีเครือข่ายได้จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ 2567 ขึ้น โดยมีนายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยประชาชนจิตอาสาร่วมกันกว่า 700 คน ร่วมในพิธีมอบพันกล้าไม้ ปลูกต้นไม้ ซึ่งประกอบไปด้วยต้นยางนา ตะเคียนทอง พยูง ประดู่ ต้นไม้อื่น ๆ และหญ้าแฝกจำนวนมากกว่า 4,000 ต้นค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติในครั้งนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุบลราชธานี สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ค่ะ สาขาอุบลราชธานี และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับอำเภอวารินชำราบค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลนุ่งหวาย และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปลูกต้นไม้บนพื้นที่ 20 ไร่ ปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างระบบนิเวศ อนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติ และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับป่าชุมชนบ้านดอนชาติแห่งนี้ค่ะ